รักคนอื่นแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะหลานรัก กลับมารักตัวเองลูก
อ่า
รักตัวเองให้เป็นอาจจะรักคนอื่นยังมี
โอ้โหไป
กำลังที่ดีก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปแส่สายที่จะต้องให้คนอื่นยอมรับรักของเรา ถ้าเราก็ยังรักตัวเองไม่เป็น คนอื่นเขาจะหนีเรา ถ้าเรารักตัวเองไม่เป็น แล้วเขาก็จะหวาดกลัวต่อความรักอย่างมีอารมณ์ของเรา โลกมันเปลี่ยนแล้วลูก
ฮะ
โลกมันเปลี่ยนแล้ว ไม่มีใครยอมเราหรอกลูก เพราะฉะนั้นถ้าอยากมีเสน่ห์และเป็นผู้ประสบความสำเร็จในความรัก กลับมารักตัวเองอย่างมีความเข้าใจว่าถ้าเราเกลียดอะไรเราก็อย่าเป็นอย่างนั้น เพราะคนที่รักเราเขาก็ทนไม่ได้หรอกกับอินิสัยงี่เง่าของเราอะ ถ้าเรารักตัวเองเป็นเราก็จะไม่งี่เง่าหรอก
ฮะ
เราจะไม่ไปบังคับใครให้มายอมรับจุดอ่อนของเรา
ฮะ
แต่เราจะเปลี่ยนแปลงจุดอ่อนของเรา และเราเข้าใจในจุดอ่อนของคนที่เรารัก เมื่อเราเข้าใจจุดอ่อนของคนที่เรารัก แล้วเราให้อภัยในจุดอ่อนนั้นได้ เราจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์และทรงพลังมาก ที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เรารักนะลูกเปลี่ยนแปลงคนที่เรารักโดยกลับมารักตัวเองให้เป็น
ถูกครับ
เมื่อเราไม่เป็นภาระของคนที่เรารัก เราจึงสามารถที่จะทำให้คนที่เรารักมีความสุขกับเราได้ และเพราะเขาเห็นว่าเราก็สุข เขาก็สุขทุกอย่างก็ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองกันทุกคนแล้วลูก